เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภายุโรปในวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา ชี้ให้เห็นแนวโน้มยุโรปเอียงไปทางขวามากขึ้น สภายุโรปหรือสภา EU มีบทบาทที่สำคัญที่สุดคือทบทวนและอนุมัติกฎหมายใหม่ และแก้ไขกฎหมายที่สภาและรัฐบาล EU ต้องเห็นชอบก่อนที่กฎหมายจะมีผลบังคับใช้ โดยมีการรายงานว่านางเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนจะยังนั่งในตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการยุโรปต่อไปเป็นวาระที่ 2 แต่สภายุโรปจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่พรรคฝ่ายขวามากขึ้น และย่อมส่งผลสำคัญต่อหลายๆนโยบายของ EU ตลอด 5 ปีข้างหน้าอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ ทาง EU จำเป็นที่จะต้องแสดงจุดยืนเป็นหนึ่งเดียวต่อคู่แข่งสำคัญทั้งจีนและสหรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กลับสู่ทำเนียบขาว นอกจากนี้ยังรวมไปถึง EU ได้ผ่านร่างกฎหมายว่าด้วยพลังงานสะอาดและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หลายฉบับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายปี 2030 ซึ่งนโยบายเหล่านั้นหากสมาชิกสภายุโรปได้คนที่ไม่เชื่อในเรื่องของโลกร้อนเข้ามาเป็นจำนวนมาก อาจมีการพยายามในการหาช่องว่างตัดกำลังกฎหมายเหล่านั้น เพราะหลายฉบับมีกำหนดทบทวนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เช่นการเลิกจำหน่ายรถยนต์สันดาปภายในปี 2035 อีกด้วย